ร้านรองดี รองเท้ามือสองของแท้แบรนด์ดัง Nike Adidas Puma Asics Converse Vans และแบรนด์อื่นๆ ในราคาสุดคุ้ม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับเกม FIFA Online 3 ซึ่งในวันนี้นะครับ ใครที่กำลังรอแผน Manager ดาวทอง A แต้ม 100 บวกจากผมอยู่แล้วก็ต้องสมหวังกันอย่างแน่นอนนะ ก็แผนนี้นะ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่มีกองหน้านั่นเอง ผมได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Indonesia นะ ก็ เป็นชาวอินโดนั่นแหละ ไม่ใช่คนไทยนะ ก็ต้องขอขอบคุณออกตริสแกเบรียลไว้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่า เขามีทิปหรือว่า trick อะไรในการเล่นก็ผมจะ เอามาฝาก เอามาคอมเมนต์ บอกไว้ทีหลังเพิ่มเติมแล้วกันนะ โอเค ก็วันนี้นะครับผมจะไม่ใช้ทีมหลักในการทดสอบแผนนะ แต่ต้องบอกว่าหลังจากจบคลิปเนี่ยผม ใช้แผนนี้กับทีมหลักแล้วก็กดชนะไป 4 เกมรวดนะ ตอนนี้ก็กำลังสอบขึ้นดาวทอง A อยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกไปวันนี้ผมจะใช้ทีม Manager ที่ 2 ในการทดสอบนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ทีมหลักก็จะมีคนบอกว่าเอ้ยทีมพี่มันหมื่นกว่าล้านอ่ะมันก็ เล่นยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ Manager ที่ 2 ในการทดสอบ ซึ่ง Manager ที่ 2 เนี่ยจะมีการยืมนักเตะ VIP มาใช้บ้างนะครับ แต่ว่านอกนั้นนักเตะก็จะเป็นบวกศูนย์ทั้งทีม มูลค่าทีมเนี่ยศูนย์เลยทีเดียวนะ แล้วก็กำลังอยู่ใน rank ทองแดง A นะครับกำลังสอบขึ้น C เงินนะครับ สอบขึ้น C เงินอยู่ก็ ต้องบอกว่าสำหรับทีมที่มีมูลค่าทีมศูนย์แบบนี้นะครับ สอบขึ้น C เงินได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ ถ้าทีมดีๆนะครับ เป็นนักเตะบวก1บวก2นักเตะสาย manager ทั้งทีมก็ผมเชื่อว่า น่าจะขึ้นดาวทองได้อย่างแน่นอน ดาวทอง C อ่ะต่ำๆอ่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาแผนมันจะเป็นยังไงนะครับ แท็กติกการเล่น รูปแบบการขึ้นเกมต่อบอลอะไรมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปได้ชมกันนะ โอเค ก็ ไปชมกันเลยดีกว่า เอาละครับ และตอนนี้ผมก็ กำลังเข้ามาเล่นใน Manager ที่ 2 นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปอยู่ใน rank ทองแดง A นะครับ กำลัง สอบขึ้น C เงินอยู่นะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะมาดู นี่เลยนะ formation ของแผนนี้นะครับ ก็ กองหลัง 6 ตัวนะครับ CDM 1 ตัว แล้วก็ นอกนั้นก็เป็น IM LAM แล้วก็ CAM นะครับ นักเตะที่ผมใช้ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะยืนพื้นด้วยนักเตะบวก0นะ ส่วนนักเตะ VIP นี่ก็เดี๋ยวไปลุ้นเอานะครับว่าจะได้ตัวอะไร ส่วนเกมรุกนะครับ เกมรุกอันนี้ต้องเป็น1ขีดนะ อันนี้ผมปรับพลาดไว้นะก็ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เกมรับนะเกมรับก็นี่ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแท็กติกกันต่อเลย เอาละครับ และนี่ก็คือ แท็กติกของแผนนี้นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า ก็เป็นแผนเป็นแท็กติกที่น่าสนใจนะครับ มีความแตกต่างจากแผนของผมพอสมควรเหมือนกันนะ ตรงในเรื่องของ เกมรุกนะครับ ที่ ดูกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นนะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปชมไฮไลท์กันว่า มัน ขึ้นเกมยังไงนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไง แต่ผมจะบอกคร่าวๆนะว่าจุดเด่นอยู่ที่ การยิงไกลนะครับ การขึงเกมแล้วก็มีบางจังหวะที่ทำเกมสวนกลับได้ด้วยนะ ก็ต้องบอกว่า เป็นแผนที่ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักอะ่ะ ก็ส่วนมากที่เจอก็จะเป็น คลองบอลนะ คลองบอลเยอะๆ แล้วก็ทำชิ่งเล่นสั้นอะไรขึ้นไปยิงประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าแผนนี้รู้สึกว่า มันเน้นตั้งรับแน่นมาก แล้วก็ ส่วนกลับค่อนข้างดี แล้วก็ยิงไกลใช้ได้ด้วยนะครับ เป็นแผนที่เน้นปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรห้ามเสียอย่างเดียว <laughs> ก็แต่ถ้าได้แล้วก็แนะนำให้ปรับแนวโน้มเป็น ตั้งรับไปเลยนะครับ ก็ ช่วยให้ชนะได้บ่อยๆ ผมลองกับ ทีมหลักนะครับ Manager 1 ก็ ใช้แบบนี้แหละ ส่วนมากก็จะขึ้นนำได้ในช่วงครึ่งหลัง แล้วก็ ปรับแนวโน้มทีมเป็นตั้งรับนะครับ แค่นั้นเอง ก็ คู่ต่อสู้นะครับ สำหรับการสอบขึ้น C เงินก็ มูลค่าทีมไม่เบาเลยนะครับ 2,500 ล้านกับ ทีมมูลค่าศูนย์นะครับ มาดูซิว่า ผมจะสอบขึ้น C เงินผ่านหรือเปล่า ก็ดูจากนักเตะ VIP ที่ยืมได้นะ ก็จะเป็นนี่ครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ บวก3 เซอร์เจโอ กุนอาเกโร หรือบาวีของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ก็ stat ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มี ไมคอน XI บวก4เนี่ยโอเคแล้วกันเนี่ย โหดอยู่ตัวหนึ่งแต่ก็ ดันเป็นกองหลังนะครับ เอาละเหลืออีก7 วินาที ก็ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ขอเร่งภาพสักเล็กน้อยนะครับ <laughs> พอเร่งภาพแล้วมัน โยกหัวกันอย่างกับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะโยกหัวกันทำไมนะครับโยกหัวโยกตัว มันเป็นการวอร์มอย่างหนึ่งหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับดูแล้วมันก็ตลกดี เอาละ หน้ามืดกันมานานแล้วนะครับเริ่มเกมกันสักที
เอาละครับคิกออฟเกมเริ่มต้นแล้วครับขอให้สนุก
ก็
เพื่อนขึ้น
<laughs> เริ่มมาก็ต่อบอลเลยนะครับ
สกัดได้ดี ลิโอเนลเมสซี่
ไมคอนทุ่มมา messi
เข้าไปในพื้นที่
ส่งให้อลอนโซบาวีจ่ายให้ messi messi จ่ายอเกโร อเกโร ไหลมาก็ยิงไม่ยิงลูกนี้ติดนะครับอลอนโซ
คืนกลับไปที่ปีโล
ก็นักเตะเขาค่อนข้างดีกว่าผมพอสมควรนะครับ
ลูก้าโทนี่ ตี
โทนี่นี่ก็น่ากลัวมากนะครับสำหรับ Manager
ลิโอเนลเมสซี่
messi ส่งให้ซิโก้ บาวีส่งให้อาราบาอลอนโซส่งให้อาเกโร
ปีศาจเสียหนึ่ง
ซิโก้ตอกส้นสวยมากนะครับแต่ว่า ลูกนี้อาเกโรพาบอลไปเสียนะครับ
มาในตอนแรก อัลเบโต อาควิลานีเอาละครับมีโอกาสใส่สกอร์แล้ว
หลุด เอาเวอร์ติจะเลี้ยงผ่านลูกนี้ติดปอกบานะครับปอกบาทำชิ่งให้ messi messi ส่งให้ปอกบา ปอกบาให้อลอนโซอลอนโซส่งให้ซิโก้ ซิโก้ไหลมาทางขวาให้ลามลากเข้ามาก็โดนตัดไปก่อนโดยมาลดินี่นะครับ
พวกเขาเสียบอลอีกแล้วครับ
ต้องบอกว่ามาลดินี่นี่ แน่นจริงนะแต่ว่า
รอตตี้
คู่ต่อสู้เขาเอามายืน
ก็ได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่งครับ
แบ็กซ้ายนะครับก็โอเคนะ
ต่อครับ
ตอนนี้กลับมาครองบอลได้อีกแล้วนะครับดูนักเตะบวกศูนย์นะ นักเตะบวกศูนย์นี่แย่งบอลเก่งใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ลูก้าโทนี่
แผงหลังนี่ต้องบอกว่าแน่นมากนะ
ดินาตาเล่
ก็คู่ต่อสู้ก็พยายาม ครองเกมในแดนกลางนะครับแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ยังเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้นะครับ
เลยครับ
ก็เคาะไปเคาะมาแล้วก็ยิงไกลอย่างที่เห็นนะ
ปกติแล้วเขาทำได้ดีกว่านี้นะครับ
หน่อยเตะเปิดบอลมา
ชาบีอลอนโซ
อลอนโซส่งให้อาเกโร ลากจี้ขึ้นมาแล้วส่งคืนให้ซิโก้ซิโก้เล่นท่ามาแล้วก็ messi ไหลให้อลอนโซแต่ก็โดนตัดได้อีกนะครับ
นาตาเล่
ต้องบอกว่าทีมบวกศูนย์นะทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
โตเนโอดินาตาเล่ โจมตีได้น่ากลัว
ก็คู่ต่อสู้นี่ครองบอลได้เยอะกว่าพอสมควรนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่มากนะ ผัดกันครองบอล แต่การครองบอลของคู่ต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้ทำอันตรายเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่แถวๆนอกกรอบเขตโทษเนาะ เนี่ยครับเขาก็เคาะกันไปเคาะกันมาเขาก็ เข้ากรอบเขตโทษไม่ค่อยได้นะครับ เข้าได้ก็ ทำเสียตรง กรอบเขตโทษทุกที ก็เนี่ยครับ ครึ่งแรกจะเห็นว่า ฝั่งผมเนี่ยยิงเข้ากรอบไป1ครั้งนะ ส่วนคู่ต่อสู้นี่ยิงไม่เข้ากรอบเลยนะ ก็ถือว่าเป็นแผนตั้งรับที่ค่อนข้างโอเคนะครับ จังหวะนี้โดนยิงไกลก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โห กองหลังนี่เยอะแยะโยเยะไปหมด ปอกบาส่งให้ซิโก้ ซิโก้ทำชิ่งกับอาเกโรอยู่ อลอนโซไหลไปให้ไมคอนนะครับ ไมคอนไปไม่ได้ก็ส่งให้ลาม messi ส่งให้ซิโก้ ซิโก้หมุนรออยู่อาเกโร ยิงได้ไหม ยิงได้ไหม ยิงลูกนี้ก็ติดไปนะครับ อ๋อ messi ลากจี้มาให้อาเกโร อาเกโรก็เนี่ยครับยิงไม่ได้นะครับ นักเตะเราก็ <laughs> เปราะบางนะครับ อาเกโรนี่ถือว่าครองบอลแล้วก็ได้บอลบ่อยนะ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ได้ยิงสักที อัลลาบาลูกนี้โอ้โหโดนบวกเจ็บไปแล้วนะครับ ตัดบอลได้ไหม ตอตติ เบียโล ไมคอนตัดบอลได้นะครับ messi ไหลให้ซิโก้ ซิโก้ไหลคืนให้ messi messi ลากจี้รออยู่แล้วก็ไหลให้อาราบา อาราบาไหล messi messi พยายามไหลอาราบาซัดลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับ ยิงไกลลูกนี้นะครับโหดมากอาราบาบวก0 <laughs> นี่นะครับนาทีที่69นะครับเลขกำลังสวยเลย ก็ทีมบวก0นำไปก่อนนะครับ 1-0 เนี่ยครับโอกาสทำประตูน้อยกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับแนวโน้มทีมเป็นตั้งรับแล้วนะครับ เนี่ยครับถ้าโดนยิงไกลก็ปล่อยเลยนะครับวัดดวง อันนี้ทีมเราอ่อนกว่าด้วยแหละนะ ก็ต้องสู้แบบนี้นะครับทีมที่ มูลค่าทีมน้อยกว่านักเตะ อ่อนชั้นกว่านะครับ สแตทน้อยกว่า
โตอาควิลานีชาบีอลอนโซ
ตัดบอลได้อีกแล้วนะครับ นักเตะบวกศูนย์ <laughs> messi นี่ถือว่าเด่นมากนะ
ไอโออาเกโล
เป็น messi บวกศูนย์ที่ ได้ life boost บวก4มาก็ ถือว่า stat ใกล้กับบวก1นั่นแหละ
ผมคิดว่าจังหวะนี้เล่นเกมรับกันได้ดีครับ เลโอเนล messi
messi ได้บอลอีกแล้วนะครับ เด่นมาก
เสนาเมือง
แล้วจังหวะนี้อเกโรได้ยิงแต่ว่าหลุดกรอบออกไปนะครับ
ชิมือชี้ไม้เหมือนบอกเลยว่าน่าจะทำได้ดีกว่านั้น ตอตตี้
เนี่ยครับก็
โอ้โหขึ้นมา
อย่างที่เห็นว่าเกมมันก็จะประมาณนี้เนาะ เวลาเจอกับ คู่ต่อสู้ที่ เขาเหนือกว่าในเรื่องนักเตะ แต่ว่าเราก็ เนี่ยครับ เกมรับมันก็จะค่อนข้างแน่นนะ หน้ากรอบเขตโทษก็แน่นนะ ถือว่ายิงไกลลำบากพอสมควร
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้ว
ถือว่าสวยงามนะครับ ยิงเข้ากรอบ 3-3 เท่ากัน แต่ว่า ชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ แล้วก็สอบขึ้น 4 เงินได้สำเร็จ ก็ดูจาก ค่าสถิตินะครับ messi นี่ เป็น Man of the Match เลยทีเดียวนะ ยิงเข้ากรอบเท่ากันนะครับ 3-3 ครองบอลก็น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ 46-54 บอลก็ไปอยู่ในโซนกลางสนามซะเยอะนะครับ ก็ขอสรุปนะครับว่าภาพรวมก็เป็นแผนที่ดีนะครับ เสียประตูยาก เพราะว่ากองหลังเนี่ย มี 6 ตัวแล้วก็ มี CDM อีก 1 ตัวนะครับ ซึ่ง CDM นี่จริงๆก็ ใช้เป็น CDM เกมรับเลยก็ได้เหมือนกันนะ ก็ถือว่า เป็นแผนที่เกมรับดีมากๆแผนหนึ่งแล้วก็ เกมสวนกลับน่ากลัวนะครับ ต่อบอลทำชิ่งใช้ได้ ยิงไกลก็ดีนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เอาแผนไปใช้ก็เอากลับมาบอกด้วยนะว่าแผนมันเป็นยังไง ใช้ได้ผลดีไม่ดียังไง หรือว่า ขอคำแนะนำอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ก็ วันนี้ ช่วงนี้ดีกว่าช่วงนี้พี่ค่อนข้างยุ่งมากเลยนะครับ ก็ ทั้งงานทั้งเรียนทั้ง อะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป แต่ก็ พยายามหาเวลามาทำจนได้นะ ก็ขอบคุณหลายๆคนเลยนะครับ ที่เป็น แฟนคลับของพี่แล้วก็ตามไปอุดหนุนร้านรองเท้าของพี่ด้วยนะก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ สนใจแล้วก็มาอุดหนุนกันเนาะ สำหรับวันนี้ผมคนป่าบ้าบอลก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะนี่ก็ เช้าแล้วไม่ใช่เช้าแล้วสิ สายมากแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้นอนเลย ก็ขอตัวไปนอนก่อนละกันนะ พบกันใหม่คลิปหน้ารับรองว่ามีคอนเทนต์เด็ดๆอีกแน่นอนนะครับพลาดไม่ได้ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย